สวัสดีครับวันนี้อเน็กโซลาร์เซลล์ครับผมนี่นะครับ Facebook นะครับเพจก็มีครับนี่ผม วันนี้อยู่ที่อำเภอภูเรือภูเรือครับผม นี่เป็นงานเดินสายลอยท่อนะครับ ชุดนะครับผมเครื่องปั่นกาแฟชงกาแฟนะครับ อยู่บนเขานะครับ ผมอำเภอภูเรือนะครับแถวๆบ้านห้วยลาดนะครับ ผมนี่มีปลั๊กสองจุดครับตัวนี้ใส่แผงไปตรงนู้นครับ ผมเดินสายลอยท่อเรียบร้อยนะครับ ผมมีโต๊ะเรียบร้อยนะครับ ผมนี่ ก็จะเปลี่ยนปั่นกาแฟนะครับ ผมหุงข้าวนะครับ ผมหม้อหุงข้าวครับผมนี่หนึ่งจุดนะครับ ผม อันนี้สองจุดจุดที่สองนะครับ ผมเป็นวิวบรรยากาศงามครับ นี่นะครับ นี่งามจังครับ แผงอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งแผงครับ อ่ะอันนี้ฟี่ฟี่ มากดอันนี้ให้ได้กดเปิดสว่านทดลองทดลองใช้ครับนี่ จับดีๆจับดีๆเออนะกดเปิด นี่ครับผมใช้ได้เรียบร้อย อ่าปิดเลยครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งแผงอยู่ข้างบนครับผม จำนวนสองแผงนะครับ นู่นนะครับอยู่ข้างบน สองแผงนะครับผม โอ้นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่อเน็กโซลาร์เซลล์วันนี้สวัสดีครับผม